สวัสดีครับ วันนี้ผมมีทริปที่จะไปครับ ดอยเสมอดาวอยากไปลองเบาะ ตัวนี้เราได้มาใหม่เลยเป็น Sanmarco รุ่น Shortfit มีร่องแบบ ไม่ให้น้องชายเรารู้สึกแบบชาหรือ ให้เรานั่งสบายเป็น แล้วก็วันนี้เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ ผมจะปั่นในระยะทางร้อยกว่ากิโล แล้วก็ขึ้นเขาประมาณแปดกิโลครับ เดี๋ยวยังไงตามไปที่นาน้อย นี้ผมปั่นมาถึงอำเภอนาน้อยแล้วครับ รวมระยะทาง เจ็ดสิบห้า กิโล แล้วผมได้ขึ้นดอยเสมอดาวต่อครับ ระยะทาง สิบห้า กิโลไปทางเนี้ยครับ ไม่ไม่ค่อยเห็นเพราะว่าช่วงนี้มีฝุ่น ก็เวลาขึ้นเขานะครับ เอ่อตัวของเราก็จะเอนไปข้างหลัง เพราะว่าด้วยความชันของเขา ผมรู้สึกว่าทำท้ายเบาะ ได้ ยกขึ้น ทำให้เรานั่งเต็มตูดขึ้นครับ ตัวเนี้ยนั่งแล้วดีครับ ผมชอบเลย ใครที่มีปัญหา นั่งเวลานานๆมีการชานะครับ ร่องกลางเขาทำมา มีความพิเศษมาก รูเขาจะไม่ใหญ่มากทำให้เวลาเรานั่งเบาะ กดทับนานๆ รู้สึกว่ามันช่วยเราผ่อนคลายได้ดี แล้วก็ด้วยเป็นรางคาร์บอนทำให้เรานั่งแล้วนิ่ม รู้สึกแบบนุ่มๆ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ คนที่ชอบนั่งแบบนานๆ ปั่นยาวๆ นานๆ นะครับ ขอบคุณครับ โปรดติดตามช่องบ้านยาไบค์ภาษาไทย กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน